อีหยังพี่มีหยัง อ๋อ
เดี๋ยวให้มาก็ได้เดี๋ยวให้มาก็ได้เดี๋ยวให้มาก็ได้
มันอยู่ที่นานด้วยเหรอ
ทีมงานมันได้ยา20กว่าเม็ดที่ผมส่ง
เขตจังหวัดพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีเนี่ยเข้ามา ส่งยังพื้นที่จังหวัดศรีนะครับประมาณ 500,000 เม็ดมายัง พื้นที่จังหวัดศรีสะเกษ ทางต่อมาทราบว่าเป็นพี่ชายเขาเป็นรถสเกลหน้ารถโตโยต้าแคมรี่เป็นรถสเกลหน้าที่รถมาของกลางครับส่วนกระบวนการที่เหลือเนี่ยเราได้ขยายผล
เครือข่ายพวกนี้ที่เราเคยจับมาก่อนศรีสะเกษจับเยอะมากนะ
ครับคือ
เครือข่ายทำเครือข่ายยาเสพติด
ถังครับ
แล้วก็โยนเข้าถัง
ครับ
แล้วก็โยนเข้าถังแท้ง
ครับ
แล้วก็ทำอย่างนี้นะ
ครับ
เพราะจะได้เห็นภาพของจิ๊กซอว์ของ คณะกรรมการชายแดนลาวก็ส่งให้เรานะ ลาวหลายหลายเคสเราประสานไปก็ส่งให้เรานะ
ครับ
ล่าสุดที่
ใช่ครับที่ไป
ส่งไปแล้ว
ใช่ครับที่รับคนร้ายข้ามแดนของเรา
ใช่
ส่งคือมาครับสองคนครับส่งมา น้องครับพี่น้องครับนี่สเกลหน้าอันนี้สเกลหน้า รถส่งของ
อันนี้ออกหมายจับหรือเปล่า
พอมาจับจากที่
รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษผู้แทนผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ
ก็จะได้เห็นว่าทางจังหวัดศรีสะเกษ มีผลงานการจับกุมยาเสพติดอย่างต่อเนื่อง ก็ได้เมื่อกี้คุยกันนอกรอบนะครับแล้วต้องวางระบบ โยนลงไปในคลังแท้ง ถ้าเรา จับเฉพาะ โดยที่ฐานข้อมูลเราไม่มีเลยเนี่ย มันก็จะจับเฉพาะได้รายย่อย ตอนนี้เริ่มจับรายใหญ่ได้มากขึ้นนะครับพี่น้องสื่อมวลชนจะสังเกตว่า ช่วง 3-4 เดือน ก่อนหน้านี้เราก็จะจับได้ประมาณสัก1,000 เม็ด 2,000 เม็ด 3,000 เม็ดแต่จริงๆแล้วมันเป็นเครือข่ายเดียวกันพอเรามาโยนลงในเทคโนโลยีเข้ามาช่วยเพราะฉะนั้นการจับกุมก็จะของกลางก็จะมากขึ้น การริบทรัพย์สินโคราชนะทางท่านผู้การศรีสะเกษก็รายงานว่าทางทีมงานเขาจับกุมเราก็เป็น
สื่อมวลชน ที่เคารพทุกท่านครับก็ถือว่าเป็นอีกโอกาสหนึ่งที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับได้มีการ เพราะการค้ายาเสพติดขนาดนี้เนี่ยมันเป็น องค์กรที่ถือว่ามีเครือข่ายทั้งอยู่ต่างประเทศและก็ภายในประเทศ
สืบได้ชัดว่าเมื่อวันที่ 10 เนี่ย มีการกระบวนการลำเลียงยาเสพติดจากพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีเข้ามาในเขตพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษ
เจ๊นางนะครับ ซึ่งเป็นชาวสปป.ลาวนะครับ การติดต่อเนี่ยเขาจะใช้ไลน์ ในการติดต่ออย่างเดียวครับ คือไลน์ฉันรักคุณคุณรักใครนะครับ ซึ่งเมื่อได้รับการติดต่อจากปวสเนี่ยยืนยันแล้วครับว่าเป็นรถคันนี้ครับ ซึ่งเราก็ได้ ดำเนินการวางแผนเพื่อสกัดกั้นนะครับ จำนวน 200,000 เม็ดเนี่ย ไปวางไว้ที่บริเวณตรงข้ามศาลฮันนี่รับไปแล้วนะครับ แล้วก็ที่พอหลังจากทราบว่าศาลฮันนี่รับไปแล้วเราก็ไปตรวจสอบอีกจุดหนึ่งคือตรงข้ามเกาะน้ำเนี่ย ขณะที่เราไปตรวจสอบเนี่ยปรากฏว่าพบรถคันหนึ่งนะครับกำลังจอดอยู่แล้วก็ มีชายต้องสงสัยครับเก็บสิ่งของขึ้นรถนะครับซักถามขยายผลอีกนะครับ ผู้ต้องหาให้การว่า ในการลำเลียงครั้งนี้นะครับ มีพี่ชายนะครับ คือนายสิงหนาถหรือเข้มนะครับ นายสันติภาพนะครับ ก็จะทราบว่า ยาจำนวน 500,000 เม็ดเนี่ยจะนำมาวางไว้จำนวน 4 จุดนะครับ ในเส้นทาง ศรีสะเกษ ไปถึง101นะครับ จะ
ว่าจะมีการจับ ลองจับดู ลองดูหน่อย ดูหน่อย มัดละ 2,000 เม็ดใช่ไหม
ไม่นี่ 2,000 6,000ครับนี่ 6,000บัสอยู่นี่6,000ครับ
มัดเท่าไหร่ 6,000
ก็ละ2,000ครับ
ก็ช่วยกันครับช่วยกัน เผยแพร่ออกสื่อก็อย่างน้อยก็มีการบังคับใช้กฎหมาย